โอเคมาโจทย์ข้อนี้นะวางจุดประจุบวก 2 ประจุให้ห่างกัน 4 เมตร โดยประจุทั้งสองมีขนาด Q1 เท่ากับ 16 ไมโครคูลอมป์และขนาด Q2 เท่ากับ 4 ไมโครคูลอมป์จากนั้นนำประจุ Q3 เท่ากับ 2 ไมโครคูลอมป์มาวางณตำแหน่งกึ่งกลางของเส้นตรงที่เชื่อมประจุ Q1 และ Q2 จงหาขนาดของแรงที่กระทำต่อประจุ Q3 เป็นกี่นิวตันนะครับ ก็โจทย์ข้อนี้ใช้สูตรก็คือ Q K Q3 หารด้วย R ยกกำลังสองคูณด้วย Q1 ลบ Q2 ก็จะได้ 9 คูณ 10 กำลัง 9 คูณด้วย 2 คูณ 10 กำลังลบ 6 หารด้วย 4 กำลังลบ 2 Q1 เท่ากับ 16 คูณ 10 กำลังลบ 6 ลบด้วย 4 คูณ 10 กำลังลบ 2 ลบ 6 ก็คิดเลขไวๆก็ได้เท่ากับ 9 คูณ 10 กำลัง 3 หารด้วย 2 คูณด้วย 12 คูณ 10 กำลังลบ 6 ก็ได้เท่ากับ 5.4 คูณ 10 กำลังลบ 2 นะครับ นี่คือคำตอบนะครับ